เจอแล้วไอเทมเด็ดหลังทำศัลยกรรมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น WSN Plus นะคะ เราได้รู้จักนะคะ เพราะว่าเราไปทำศัลยกรรมแก้ตาสองชั้นที่ WSN Clinic พี่ๆพนักงานนะคะเขาก็แนะนำตัวนี้มากินดีมาก ลดบวมลดช้ำได้ไวมากค่ะ เราเป็นคนที่บวมช้ำง่ายมาก เดี๋ยวไปดูรูปกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าวันที่1ถึง3จะมีอาการบวมเขียวช้ำเยอะมาก แต่พอวันที่ 4 อาการเขียวช้ำก็เริ่มจางลง พอเข้าวันที่ 11 ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าไม่มีอาการเขียวช้ำแล้วก็บวมแล้ว สามารถแต่งหน้าออกไปล้านลานอกบ้านได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องอายใครแล้วค่ะ WSN Plus จะมีสารสกัดหลักๆ ดังนี้เลยนะคะ สารสกัดใบบัวบกช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำ สารสกัดโสมลดอาการบวมแก้อักเสบ สารสกัดเมล็ดองุ่นทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงไม่ฟกช้ำง่าย และสารสกัดเชอร์รี่ทาร์ตเป็นสารสกัดต้านการอักเสบที่ช่วยลดอาการเจ็บปวดและการอักเสบในร่างกายค่ะ สารสกัดแน่นขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยที่อาการบวมเขียวช้ำจะลดลงได้ไวขนาดนี้ วิธีรับประทานแนะนำรับประทาน 1-2 แคปซูลก่อนนอนนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งได้ที่ WSN เพจหลักหรือทาง LINE Official ของทางคลินิกได้เลยค่ะ